รอท่านผู้ชมเข้ามาค่ะ บ่ายแก่ๆค่ะ ช่วงสี่โมงเย็น มาหาปลาบืนค่ะ ปลาธรรมชาติ ทุ่งนายามเย็นค่ะ เขาออกฮวงค่ะ ออกฮวงกันเยอะแล้วค่ะ สูง รอท่านผู้ชมมาค่ะ อันนี้เฮาก็มาเก็บปลาบืนเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนตกมา มือสองมือ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ มาเบิ่งค่ะปลาบืน นี่ค่ะ
โอ้ปลามัน
เป็นปลาเข็ง ตูกำลัง เป็นตะกินค่ะ
อืมปล่อยไปมันเล่นเด้อ
ปลาเข็งหรือปลาหมอ
เดี๋ยวมันขึ้นมาปลา
นี่ค่ะ เขาออกห่วงแล้วค่ะ ปล่อย ปล่อยน้ำ สวัสดีค่ะ รอ
เขาจะซับไปให้ปลามัน
รอเพื่อนๆค่ะ
จะไม่ใส่ปลาเด้อ
รอท่านผู้ชม
มันจะมาใกล้ปลา
เสียง ปลาบ่อนอยู่ในไหนา พาชมปลาเขายามมื้อแลงค่ะ นี่ก็ออกฮวงแล้วเด้อค่ะ ออกฮวงเกือบเบิดแล้วค่ะ อือหือ เสียงปลาบ่อนค่ะ ปลาอยู่ในไหนาก็อยากออก ปลาอยู่ข้างนอกก็อยากเข้าค่ะ ปลาธรรมชาติค่ะ น้ำใสพู้นล่ะค่ะ เขาออกฮวงเขาจะเริ่มแก่แล้วค่ะ เราก็เลย อั่น ปล่อยน้ำออกค่ะ มีอันนี้มันตายนะคะ เป็นโรค แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ส่วนน้อย อันนี้มันเป็นโรคค่ะ พู้นค่ะ ข้างใน อันนี้เดี๋ยวน้ำแห้งก็จะได้มาตัดหญ้าให้งัวได้นี่ค่ะ หญ้าเริ่มสูงแล้ว สวัสดีค่ะ รอเพื่อนๆเข้ามาค่ะ แดดสี่โมงเย็นก็ยัง ร้อนอยู่เด้อค่ะ อีกประมาณสองอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะ ข้าวเริ่มออกรวง อันนี้รกแล้วค่ะ ยังไม่ได้ตัดหญ้าไปให้งัวนะคะ อันนี้สิ้นสุดตาข่ายสีเขียว เห็นไว้ซ้ำนี่นะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นไฮหน้าดำค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิ มาหาปลาบึนค่ะ ฝนตกปลาได้ออก สวัสดีทักทายเพื่อนๆค่ะ พาชมบรรยากาศตอนเย็น น้ำหลายเลยค่ะ เขาไม่เลี้ยงปลาในนาเขาน้ำค่ะ ปล่อยปลา ปลานิลปลาตะเพียนค่ะ บ่รู้ว่าเหลือหน่อยเหลือหลาย ปุ๊บ ทางนี้ตัดแล้วค่ะยา ทางนี้ก็จะเป็นยางง่ายเนี่ยค่ะ เหลือแต่ข้าวเหนียวฝั่งโน้นนะคะ ที่ยังบ่ทันได้ออก เพราะหว่านหลากว่าหมู่ หว่านทีหลัง หมู่นี้ออกเบิดแล้วค่ะ มาเก็บไปแล้วเด้รอบนึงค่ะปลา ได้หลายอยู่ค่ะ ลาบปลาเข็งก็แซ่บค่ะ อย่าห่วงเขาค่ะ อันนี้ ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจค่ะ เป็นการทำนาปีแรกของเราค่ะ อันนี้ฟางของลุงค่ะ ปล่อยน้ำออกค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆได้ค่ะ จับปลาหรือเปล่าค่ะ อ๋อ มันเหนียวค่ะ โตกำลัง ถ้าปล่อยนี่ก็ ถ้าจงไว้คือสิรอดอยู่เด้อค่ะ แต่ว่านี่เหงาแล้ว ปลาน้อย ปลาบ่ทันใหญ่ เป็นการจับปลามือเปล่าค่ะ สวิงก็บ่เอามาค่ะ มันหลาย อันนี้ก็บืนตายขึ้นมาค่ะ นั่นก็เสียงปลาป่อนอยู่ข้างใน คอ
อยู่นั่นไฟเรา เดี๋ยวมันเรื่องมาสักโอ้ช่อน
ไหนดิ ดูดูดู
ตรงกับใส่อยู่ให้พยายามตรง
นี่ อันนี้รอบสองค่ะ เอาไปแล้วรอบหนึ่ง มีส่วนใหญ่เป็นปลาเข็งค่ะ หรือปลาหมอ
ที่ว่าบัวปลานี่ปลาตะเพียนนี่ปลาตะเพียนปลานิลนี่นี่
นี่ค่ะ ปล่อย
ปลาที่เขาปล่อยน่ะมันนั่น
ปลาหลายค่ะ เป็นปลาธรรมชาติ
เดี๋ยวเลี้ยงมาสักเลี้ยง
อืม ลูกปลาก็หลายค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงมาไต่ปลาอีกค่ะ ย่างเลาะ เบิ่ง ข้าวเบิ่งน้ำยามแลงค่ะ
กินน้ำแล้วเริ่มกินน้ำแล้วผมเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว เฮ็ดเขานี่คือผมสิ บ่บ่น้อย
ยังไงคะ
ข้าวพันธุ์นี้มันสวยอ่ะต่อไปเป็นเลย วิธีของมันเฮา มันกลมอ่ะ
ข้าวมะลิพันธุ์กลมเนาะ
บ่รู้บ่รู้บ่รู้ว่า โอ้มีชีวิตมันกลม ตัวยาว อืมให้เป็นหน้าอืมมันยาวเลย
เป็นขาวดำค่ะ ให้นี่
จากนี้ต้องครับ สื่อสื่อกันมาก
เขาซื้อพันธุ์กล้ามาดำค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะ สี่โมงแลงนี่ยังแดดร้อนอยู่เด้อค่ะ แดดร้อน อันนี้เอิ้นว่าข้าวเป็นโรคบ่
อ๋อมันเลยแมงเจาะ แมงกิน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 มันไอ้ หนอนเจาะมัน
หนอนเจาะแล้วมันรวง
เออ
ตายค่ะ
ตายเตรียมเจาะเตรียมเตรียม
ฝั่งทางนี้ก็เริ่มออกกันหลายค่ะ ทางนี้เป็นข้าวหว่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ อันนี้ข้าวหว่านค่ะ คันนาหกแน่ค่ะ ตัดแล้วขึ้น หญ้าขึ้นไวไวตัดไปให้งัว
ลงปลาบุญ อืม
ตายบ่ค่ะ
เปลี่ยนเบิดเลยแม่
ร้อย ร้อยปลาบืน
เปลี่ยนบ่เปลี่ยน เปลี่ยนบ่ เนี่ย เปลี่ยน
เจ้าค่ะ ออกเบิดแล้วค่ะ
เบิ่นเนี่ยเต็มเบิดเลยเบือนเบือนมันเบือนลงไปเห็นเบิด
โอ้ยสูง
เบือนลงไปให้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 เบิด เขาเอาไว้เขาสิไว้
อื้อหือ
นี่เขาสิไว้ที่นำ
ถือว่า
ดูมันขึ้นไป
ถือว่าเฮ็ด เฮ็ดได้ดีอยู่ค่ะ ผลประกอบการเป็นที่น่าพอใจ
มันพุ่งเลยคักบ่อ่า
รอยปลาบืนค่ะ
ปลาบืนขึ้นบ่เขาเขาปล่อยมันลงลงไปให้นี่ให้เดียว
อือพูดค่ะ ของหน้า ข้างๆกันนะลุงเพิ่นก็ออกคือกัน เริ่มออกฮวงแล้วค่ะ ไปค่ะ หกแน่เด้อค่ะ
มันสิบ่บ่ได้ตัดเองนะ มันสิตัดหญ้า
ฝนตกตัดแป๊บเดียวก็ขึ้น อันนี้เขาเอิ้น
ปลาบินเปลี่ยน
เป็นหญ้า เป็นข้าวหว่านค่ะ ก็สิมีข้าวปนหญ้า นี่ก็เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวหว่าน
อืมแม่นเบิดนี่ แม่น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  เบือนนะเบือนเบือนเบือนต้องเบือนหันละเอานำกันบ่ดอกที่ นี่สูงแค่เบือน
ไร่นี่สิเป็นข้าวเหนียวค่ะ ก็ออกฮวงคือกันค่ะ ก็สิได้เกี่ยวพร้อมๆกันเนาะค่ะ ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ เป็นข้าวหว่าน
ของของเขาจะได้เกี่ยวก่อนเนี่ยของ ของเขามันกลม ดอกดอกข้าง
สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านด้วยค่ะ วิวบรรยากาศทุ่งนา อีสานบ้านเฮา ทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ อันนี้คะน้ามีประโยชน์เด้อค่ะ พอหญ้ายาวเราก็มาตัดหญ้าให้ งัวค่ะ มันก็สิ รถแล่นได้ ข้าวหว่านค่ะ หือ หนาคือกัน ไร่นี่ น้ำที่บ่ มันอยู่สูงค่ะ น้ำบ่มีไหลคือหมู่ดอกค่ะ แต่ก็ออกฮวงแล้ว
มันเป็นมันว่าคือพวกเขานี่ว่า
อืม มันค่ะ มันก็
เออมันก็ยังไม่พวกมันเป็นเกสรฟอยมันเหรอ ว่ามันตัด
ฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียว
เออมันฟ้ามันบินถึงมันเหนือมันก่อนมันเก็บเอาอยู่
เจ้
อืม ปลาคอถึงมันช่วงนี้
สวัสดีทักทายเพื่อนๆค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิมา ไล่ให้เบิ่ง วิวทุ่งนาใหม่กันค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ